สวัสดีครับ บ่าวจินจากช่องบ่าวจินคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาฮอด จังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับ เขาเอิ้นว่าอำเภอวังหินนะครับ เนี่ยครับผมมาศึกษาดูงานนะครับ มาที่ ฟาร์มคุณยายนะครับ อาชีพเสริมในสวนยางนะครับ ตาม รอย พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเฮ้านะครับ นี่ครับ ผมมาฮอดแล้วครับ ผม บรรยากาศดีเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ มาฮอดแล้วนะครับ พอดีรถนะครับรถที่ พามานะครับบ่สามารถสิเข้ามาได้นะครับ เป็นรถทัวร์สองสันนะครับบ่เข้าเข้ามาบ่ได้นะครับ เพราะว่าทางมันแคบเนาะ ตรงนี้นะครับ ประมาณ กิโลกว่านะครับต้องใส่รถ กระบะนะครับทยอยเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางในพี่น้อง ว่าบรรยากาศสิดีปานใดนะครับ เพราะว่า มาหอดตอนตอนเที่ยงพอดีนะครับกำลังกินข้าวพี่น้อง นี่นะครับ เขามาหอดแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้ผักหนอกอุ้ยมีปลูกทุเรียนพร้อมครับนี่ครับ ผม ต้นทุเรียนครับ แล้วก็มีผักหนอกเนาะเขาเอิ้นผักหนอก อันนี้ผักหนอกใหญ่เนาะ นี่ครับ ผม ไปเข้าไปเบิ่ง ทางในครับ ผม ว่า สิเป็นแนวใดนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ สวัสดี มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
ถาพวกเนาะถาพวกเนาะข้าวเดียว
คุยก่อนคุยก่อน
<laughs>
คุยก่อนสิบ่คุยถึง
ครับ
บ้านนี้ก็จังค่อยกินข้าวแล้วก็ย่างมึงน้ำอ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับถ่ายถ่ายได้อยู่บ่ครับนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอาเลยครับเอาเลยแห้ง
ได้ครับได้ได้
อ๋อครับผม
จากแห้งจากแห้งจากออกก่อน
อ
เออื
ม ครับผม
ม่วนบ่มามื้อนี้
กับม่วนอยู่ครับผมม่วนครับม่วนตลอดทางนะครับ
ฮะ อ่า
มา ตรงตรงนี้มัน เขาเอิ้นว่า อิหยัง
อันนี้สวนคุณเรนูเขาเอิ้นว่าเกษตรกรต้นแบบ ระดับ
อ๋อครับผม
ระดับประเทศครับบอกยังไงซะเขาเขาเจ้าเฮ็ดหลายอย่าง
อืมๆครับผม
สวนผสมผสาน
ครับ
ที่พามามึงมื้อนี้เนี่ยคือมึงแล้วเฮาไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาได้เบิด
อืม ครับผม
เพราะว่าใส่ทุนเจ้าของมีเงินร้อยก็เฮ็ดได้
ครับผม
เลี้ยงบักหอยเลี้ยงไก่
อืม ครับผม
เลี้ยงไข่มดแดง
ครับผม
อ่าแล้วก็ปลูกพืชแซม
อืม ต้อง
นะครับ
ต้องขออนุญาตก่อนว่า แนะ แนะนำตัวให้
โอ้ผมเขศักดิ์สุดสวัสดิ์ครับประธานเครือข่ายจังหวัดยโสธร
อ๋อ
ครับครับ
เลขาระดับประเทศด้วย
ครับผม อืม ครับผม
มื้อนี้มีโอกาสพาคณะยโสธรเฮามา
ครับ
เยี่ยมเพิ่น
อืมๆครับ
เพราะว่าหมองนี้ครับเฮาสิจัด ชุมนุมสมัชชาภาคอีสานระดับประเทศอยู่ในนี้
อืมๆ ครับๆครับผม
ทั่วประเทศสิมาหม่องนี้อีกเทื่อนึง นะครับ แล้ววันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดพวกผมสิพาคณะมาเมืองอีกเทื่อนึงอีก
ครับ อ๋อครับ
เลยเลยจำเป็นว่าผมนี่เป็นอันแม่บ้านของเครือข่ายการยางแห่งประเทศไทย
ครับๆ
ต้องพาหมู่มานะครับมาพาหมู่มาเมืองก่อน
ครับๆอืม
เฮานี่โชคดีว่าเฮาได้มาเมืองก่อน
ครับๆ
กลับไปเฮ็ดก่อน
อืม ครับ ๆ
แต่ว่าอยากให้หมู่พวกอ้ายน้องเพิ่นนี่หา ประสบการณ์
อืมอืม
จากหมองนี้ให้มันได้
ครับผม โอ้ ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขอตัวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมครับ
ครับได้ได้ได้ครับผมโอ้ครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งทางในงานครับพี่น้อง นี่ครับผม
ช่องไหนครับช่องไหนนี่
อ่า บ่าวจิ้นคืนถิ่นครับผม
โอ้บ่โอ้
ครับผม <laughs> เป็นเป็นช่องน้อยๆครับเป็น
ไอ ยูทูบเบอร์
แม่นครับช่องน้อยๆแต่
โอเค อ่าไป
แต่ก็บ่ได้ว่ามีผู้ติดตามประมาณ
บอกเป็นยังว่าเป็นยังว่าเป็นยังคอย
สองร้อยสามร้อยคนนี่แหละครับ
ซอยกับทำมาให้กิน
แม่นครับ
ไปอย่างอาชีพอาชีพสุจริตเอาทำไม
<laughs> แม่นแม่นครับ ผมก็ได้แบบให้แบบคนที่ติดตามเขาได้เบิ่งอะนะครับ
ครับครับครับเป็นยังเป็นยัง
นี่นะครับ นี่ครับผมเป็นโครงการนะครับของการยางนะครับ นี่ครับผมตามรอยพระบาทของรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับผม นี่มาแล้วนะครับพอดี
เศรษฐกิจพอเพียง
แม่นครับผม พอดีรถเข้ามาบ่ได้นะครับ <laughs> แม่นครับ
จากยโสธร
จากยโสธรนะครับ มาเบิ่งงานนะครับ ศึกษาดูงานนะครับ นี่ครับ ผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ ผม พอดีมาถึงตอนเที่ยงพอดีนะครับกำลังตำบักหุ่งพี่น้องว้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ ผมมาเบิ่ง
เขาคิ้วตัว
นี่ครับ นี่โครงการนะครับ
ประมาณว่าหนึ่งบาท
มาเบิ่งป้ายนะครับ
ชุดชุดหนึ่ง
นี่นะครับ โครงการนะครับ ไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้อง โครงการศูนย์เรียนรู้นะครับ สวนต้นแบบสวนยางที่ยั่งยืนนะครับ ของรัชกาลที่เก้าเฮานะครับนี่ครับผม ภาพก็บ่ค่อยชัดนะครับ อ่า นี่ครับ มาตรงที่ฟาร์มคุณยายนะครับ นี่พี่น้องของรัชกาลที่เก้าเฮานะครับ นี่ครับ จะมีการ อ่า ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบนะครับ สวนยางนะครับ มีการเพิ่มผลิตน้ำยางยางพารานะครับ การเลี้ยงกบเลี้ยงปลาหมอชุมพรนะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่ เลี้ยงหนูพุกนะครับ การเลี้ยงปูนาก็มีนะครับ นี่มีหลาย ๆ อย่างนะครับแหม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายแบบ
นี่มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้อ้าเลี้ยงหอย หอยเชอรี่สีทอง
เก็บไว้ก่อน
นี่ครับ อ้าว
เก็บไว้ก่อนเวลาเพิ่นออก
นี่นะครับ โอ้เลี้ยงหอยเชอรี่บ่ครับนี่
แม่น
อื
เชอรี่สีทอง
ม อืม นี่นะครับ โอ้มีหลายอย่างพี่น้อง อ่า มาเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นอิหยังเนี่ย ตรงนี้เป็นเลี้ยงปูนาแม่นบ่ครับปูนา
ใส่เพิ่นนั่งก่อนบ่แม่นบ่
ปู นี่ครับเลี้ยงปูนาครับผม นี่ผม นี่ฐานที่สามเลี้ยง นี่ครับปูนาเห็นบ่พี่น้องอ๋อสามารถเลี้ยงได้พี่น้องอืมตรงนี้อิหยังตรงนี้
โน หนู
หอยบ่นี่
หอยเออ
โอ้นี่ครับผมเลี้ยงหอยขมครับผม หอยขมหรือหอยจูบบ้านเฮานี่นะครับ เห็นบ่ครับนี่โอ้ถือว่า ได้ความรู้นะครับ เอาความรู้นี่กลับไปนะครับ พัฒนาท้องที่เฮานะครับ นี่อืมนี่ครับผมหวัดดีครับหวัดดีครับ <chuckles> นี่ครับผม
คณะผู้ศึกษาดูงานเนาะจากยโสธรเนาะ
อืมครับผม ก่อนอื่นผมอยากทราบชื่อหรือว่าหยังนะครับ
อ๋อผมผมนายสุริยะสำเภา
ครับผม
กำนันตำบลโพนยาง
อืมครับ
วันนี้ได้มีโอกาสได้มาต้อนรับคณะผู้มาศึกษาดูงานจากจังหวัดยโสธรเนาะ
ครับๆครับผม อืมครับ ตรงนี้เป็นโครงการอิหยังครับ
ครับ ขออนุญาต
หรือว่าจั่งใดอยู่ใน
เชิญ
คือตรงนี้เป็น
พี่น้องจากยโสธรครับเชิญเข้าโต๊ะก่อน
เกษตรกร สวนยางที่เพิ่น
ครับ
ครับ
ปรับเปลี่ยนนำเอา
เพราะว่า เฮาสิขอเข้า
อืม
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมา
พิธีการก่อนแป๊บนึงครับ
อ๋อของ
เฮ็ดอาชีพในสวนยางเป็นอาชีพ
เข้า
ครับ
เสริม
ของรัชกาลที่เก้าเรา
ควบคู่
เพราะ
แม่นบ่
แม่นครับ
ว่า
โอ
ควบคู่กัน
เฮาต้องเหลือการดูงานอีก
้ครับผม
เจ้าของสวนนี่ก็มีนายสมาน
หม่องนึงครับมื้อนี้ นะครับนัดเพิ่น
ครับ
นางเรนู
ไว้ บ่ายสามโมงฮอดสี่
อืมครับ
นวลจันทร์
โมงแลง
ครับผมครับ
เพิ่นก็ริเริ่มเฮ็ด
จากนี้ไป
นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
สกล
มา
ครับผมครับ
ธานีกันทะเอ่อ
เฮ็ดอาชีพเสริมในสวนยาง
ครับ
กันทะลัก
ให้เกิดเป็นรายได้นี่ล่ะ
ไกลบ่
ๆ
กันทะลุ
ก็ตามที่เราเห็นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ
อืมครับ อืมๆๆครับ โอ
ในส่วนข้อง
ก็มีหลายๆอย่างเนาะครับที่ว่า
มีหลายอย่างครับ
ใส่เวลาเดินทางชั่วโมงนะครับ
ก็มีหยังมมีหยังแหน่ครับในนี้
ก็
จากไหนเขาก็ออกจากนี้บ่ให้เกินบ่ายสองโมง
ในฐานแรกๆก็สิเป็นหอยเอ่อเชอรี่สีทอง
นะครับเนาะเพื่อ
อืม
แล้วก
ที่ไปฮอดพุ่น็บ่ายสามโมงครึ่งกับมันเพิ่นจังข้ามนะ
มีการเลี้ยงหนูพุก
อืม ตรงพู้นแม่นบ่ครับ
ครับแม่นเลี้ยงหนู
แต่ถ้าพี่น้องมาเมือง
หนูพุก ครับ
เอ่อแล้วก็มี
มื้อนี้นี่
เลี้ยงงัวบ่ครับทางพู้น
มาเมืองเรื่องธรรมชาติ
เลี้ยงงัว
ครับ
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบอิหยังของเพิ่นนี่ล่ะครับ
เขาเว้าเรื่องธรรมชาติ
อืม ครับผมครับๆโอ
เพราะว่าตรงนี้นะครับเนาะ
ถือว่าเป็น
พอดีผม
เคครับ
เป็นเป็นฐานเรียนรู้ที่
สิจัดงานสมัชชา ไอ้สวนยางยั่งยืนระดับประเทศ
ให้องค์ความรู้กับ พี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจในด้าน
ในช่วงเดือนธันวา
ครับๆๆ
การ
ช่วงเดือนธันวา
ปรับเปลี่ยนอาชีพหรือว่าหาอาชีพ
โดยสิมี
อืม
เสริมที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
จากต่างประเทศ
นั่นนะ
ครับผม
มาหลาย
นี่ถือว่าเป็นเป็นเกษตรกรตัวอย่างในเขตพื้นที่เลยล่ะครับ
นะครับเชิญเลยครับแล้วมานั่งนั่งเหตุก่อนครับย่างผู้บอกว่าจะสีงามนะครับผม
อ๋อครับผม ไอ้
เพิ่นก็มีรายได้จริงจากตรงนี้
ครับ อืม ครับ อ่า ตรง ตรงนี้คือจังหวัดอิหยังครับ แนะ แนะนำอีก
จังหวัดศรีสะเกษครับอำเภอ
ศรีสะเกษ
ของที่ลึกถือมานั่งบ่ได้ถือลงมาเดี๋ยวเนาะ
วังหินจังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อ ครับ
ตำบลโพนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ
ของที่ระลึกเขาถือมาแล้วบ่
ครับผม อืม โอเคครับผม
ครับผม
ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
ครับ
ครับ นี่ครับผม
เออครับกับจังหวะเลยนะครับว่าโอเคแล้ว
<chuckles> นี่ครับผม เพิ่นที่ให้แนะนำนะครับ
นี่ขนาดผู้ว่าคนเลย
มาเบิ่งหนูพุกพี่น้อง หนูพุก หนูพุก โอ้ นี่ครับผม
เอออยู่
ฐานที่หกนะครับ หนูพุก
เพราะว่าโอเค
<chuckles>
ว่าโอเค
ใช่ครับ โอ้ นี่นะครับอุ้ยตัวใหญ่นะ
นี่ผู้ใด ลูกมันก็มี
โอ้นี่ครับผม เลี้ยงหนูพุกพี่น้อง
อ่า
วัด
ต้นคอกนั่นก็ใหญ่อยู่
อืม
ตัวใหญ่ครับตัวผู้ตัวเมียบุญ
อันนี้อันนี้มีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ร่วมกันเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่น
โอ้
ธรรมดาหันมันกินบ่พอมันสิมันสิกินลูกดิ
อืมครับครับ
ว่านี่ นั่นลูกรุ่นนั้นก็น้อยๆอยู่ก็มีนะ
อืมนี่ครับผมคือฐานหนูพุกนะครับโอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ครับโอ้ นี่เพิ่งออกลูกพี่น้อง โอ้โอเคครับผม
มาเบิ่งคอกนี่ก็ยั่วๆอยู่นี่
ครับครับ
ตัวใหญ่สาม
อ
ตัวผู้หนึ่งแม่สืองวันนั้น
ม ครับ ไอ้จั่งซี้เขาเขาเลี้ยงแล้วเขาจำหน่ายจั่งใดครับหมายถึงว่า
อัน
เขามีคนมารับซื้อบ่หรือว่าจั่งใดครับ
มันก็ต้องพวกซื้อไปเลี้ยงก็มีคู่หนึ่งอันแปดร้อยว่าซั่นบ่ครับ
อืม อ๋อเขาก็
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
เขาก็เอาไปแบบขยายพันธุ์ต่อจั่งซี้แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นไปขยายพันธุ์ต่อ
อืมครับผม
เพราะว่าอั่นเขาเจ้าเลี้ยงมันก็ครับพวกอันสิเอาไปเฮ็ดกินก็คั่วให้พร้อมนะลงหม้อง
อืมครับผมเขาเขาขายจั่งใดหมายถึงราคาจั่งซี้ไหมครับ พอจะรู้บ่ครับว่า
มื้อหั้นผมลืมถามเขาว่าเขาเขาว่าขายแต่ว่า เห็นแต่ว่าขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่
อืม
คู่ละแปดร้อยว่าซั่น้
โอ ครับผมถือว่า ราคาโอเคเลยนะครับ
โอเคครับ
เนาะ
ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับนี่นะครับหนูพุกครับผม
มอง ครับ
เลี้ยงหนูพุกอันนี้อิหยังนี่
อันนี้ปลา
ปลาบ่ครับนี่
แกงปลา
โอ้ นี่ครับผมปลาครับผม
อันนี้ก็ดีเนาะเขาเจ้าเฮ็ด
ครับอืมนี่ครับผมเลี้ยงปลานะครับ ไปเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปฟังนะครับ อันนี้เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลา ไป
เบื้องต้นนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เดินทาง
นี่ นี่ยังนี่เลี้ยงกบโอ้ยคือบ่เห็นกบ
กบ มันมันสิหลีมักหลีอยู่ข้างใต้อันนี้นะคะกระเบื้อง
อ๋อ มัน มันร้อนบ่ครับมันมันไปหมุนอยู่ในนี้
แม่น ค่ะมันร้อน
อ๋อ โอเคครับนี่ครับผมกบครับผมไป เดี๋ยวจังใดก็ โอ้ นะครับกบ พี่น้อง อันนี้เลี้ยงกบไป เดี๋ยวเพิ่นจะเข้าอบรมแล้วนะครับพอดีมาฮอดเที่ยงพอดีนะครับ นี่ครับผมกำลังจะอบรมแล้วก็กินข้าวเที่ยงนะครับเพราะว่ามาถึงช้านะครับ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับติดตามช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณครับ